สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวาดรูปแกะอย่างง่าย แค่ 4 step นะคะ ก็ตามความสัญญาครบ 400 ไลค์ก็สอนวาดรูปแกะนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อุปกรณ์นะคะ ถ้าใครมีกระดาษ เตรียมกระดาษ เตรียมดินสอตามที่เราชอบมาได้เลยนะคะ ดินสอกดดินสอไม้ได้หมด หรือว่าวาดใน iPad หรือแท็บเล็ตก็ได้ แต่อันนี้คือวาดใน iPad เพื่อให้เราเห็นเส้นมากขึ้น เห็นชัดขึ้นนะคะ ว่าวิธีการวาดยังไง อันดับแรกเราวาดโครงหน้าของแกะนะคะ แกะก็ ให้เราเลือกสีเลือกพู่กันตามใจเราเลย โครงหน้าของแกะก็จะเป็น ตัว U step ที่ 1 ก็จะเป็นตัว U แต่ว่าของเราจะเป็นตัว U พิเศษหน่อยก็คือมีแก้มบุ๋มๆออกมาหน่อย อย่างนี้เลย แก้มออกมาให้มันดูเป็นแบบน่ารักน่ารัก นะคะ step ที่ 2 ค่ะก็คือส่วนหัวมันนะคะ เราก็ให้จินตนาการถึงก้อนเมฆขนปุยปุยเหมือนก้อนเมฆนะคะ ก็วาด เส้นโค้ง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 อย่างนี้คล้ายๆก้อนเมฆ ไปที่หัวของน้องแกะน้อยเราได้เลย ชึบ เล็กใหญ่ตามความน้ำหนักของมือเราได้หมดเลยนะคะ มันจะสวยเพราะว่าเราตั้งใจวาดนะ ต่อมาค่ะ อัน step ที่ 3 ก็คือหูทั้งสองข้าง หูทั้งสองข้างก็ใช้เหมือนตัว U ยาวๆหน่อย แล้วก็โค้งๆออกมา ปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะ หู เสร็จแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเพิ่มขยายใหญ่ให้นิดนึง และ step สุดท้ายมีทุกอย่างครบแล้ว แล้วก็เราก็ต้องเติมหน้าตาอารมณ์ให้กับ น้องแกะของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ก็มีคิ้วตามปกติ มีลูกตากลมๆ ก็ใส่จมูกเข้าไป ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแก้มผู้น่ารัก เราจะใส่แก้มของ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนต่างๆ ใส่เข้าไปเพื่อให้ดูน่ารักน่ารักจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม นะคะ <laughs> แล้วก็หลังจากวาดหัวเสร็จแล้ว 4 step ง่ายๆ ตัวก็ง่ายเหมือนกัน ตัวก็ง่ายเหมือนกัน บนหัวมีก้อนเมฆ ตัวก็จะเป็นก้อนเมฆเหมือนกัน ให้เราจินตนาการอีกก้อนเมฆดวงหนึ่ง เส้นโค้งๆ วาดลงมา ใครอยากได้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตามขนาดก้อนเมฆของเราเลยนะ แต่ว่าถ้าเราวาดตัวให้มันตุ้ยนุ้ยหน่อย มันก็จะมาเป็นน่ารักน่ารัก ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย ตัวขาใช้เป็นตัว V ค่ะ V ตัว V ตามด้วยมือ มือก็เป็นตัว V เหมือนกัน แล้วก็ใส่โค้งๆเป็นเส้นให้มันหน่อย นี่ เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ ถ้าใครวาดแล้วอย่าลืมเอามาอวดกันด้วยนะคะ อาจจะโพสต์ story แล้วก็แท็กมาอวดด้วย อยากเห็นฝีมือทุกคนเลย เราจะสามารถทำให้แกะน้อยของเรามีความพิเศษได้โดยการเพิ่มสีหน้าท่าทางดวงตาเข้าไป แค่เราเปลี่ยนสีหน้านะคะ แกะตัวนี้ก็จะเหมือนแบบเราเป็นแกะตัวใหม่วาดใหม่ได้เลย ให้ดูตัวนี้ สีหน้าท่าทางต่างๆ ที่ทำมาไว้ นี่เลย เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสักหน้าหนึ่ง เอาเป็นหน้าเขินๆ เขินๆนะ นี่ขอใช้ยังลบๆแล้วกัน เปลี่ยนสีหน้า แกะของเราก็จะเปลี่ยนไป ปึ๊บ นี่ เขิน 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 เป็นจมูกเหมือนเดิม น่ารักไหมคะ สีหน้าท่าทางเปลี่ยน แกะของเราก็จะมีอารมณ์ท่าทางความรู้สึกเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วง่ายๆ แกะน้อยภายใน 4 สเต็ป ไม่ถึง 2 นาทีเนาะ ที่เกินนะอาจจะเป็นเพราะว่าพูดเยอะ <laughs> ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแกะน้อย ใครวาดแล้วอย่าลืมเอามาอวดกันด้วยนะ ถ้าครบ 500 ไลค์นะคะ จะสอนวาดภาพพระเยซูแล้วกันในแบบฉบับของเพจนี้นะคะ จะสอนวาดภาพพระเยซูในแบบฉบับของเพจนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์รูปภาพของเรากดแชร์คำหนุนใจของเรานะคะ ก็อยากจะให้เพจนี้เป็นพระพรต่อไปไปเรื่อยๆเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ พระเจ้าอวยพระพรค่ะ บ๊ายบาย